ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า สิบถึงสิบหก มกราคม สองห้าหกห้า ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีกุมจะเริ่มกระปรี้กระเป๋าขึ้นมากกว่าช่วงสัปดาห์ที่ เอ่อเพิ่งผ่านช่วงปีใหม่มานะครับ เพิ่งผ่านช่วงปีใหม่ดูเหมือนกับมันยังอึนๆมึนๆยังไงไม่รู้สำหรับชาวลัคนาราศีกุม แต่พอมาในสัปดาห์หน้านะครับ จากวันที่ สิบถึงสิบหก มกราคม ถ้าไม่นับวันจันทร์วันเดียวนะครับ นอกนั้นแล้วดูเหมือนกับคุณจะมีความรู้สึกคึกคัก แล้วก็กระปรี้กระเป๋ายิ่งขึ้น และสิ่งที่ทำให้คุณกระปรี้กระเป๋ายิ่งขึ้นนั้นหมายความว่าการเงินการทองในกระเป๋าของคุณนั่นแหละทำให้คุณกระปรี้กระเป๋าคูดขึ้น ดูเหมือนกับมันมีรายรับบางอย่างเข้ามา หรือมีโอกาสหรือจังหวะที่จะมีรายรับพิเศษเข้ามา อาจจะไม่ได้ในช่วงสัปดาห์หน้านี้เลย แต่ว่าเป็นรายรับที่เชื่อมั่นได้ว่ามันจะมาในอีกไม่นานตรงนี้ทำให้การเงินของคุณนั้นมีความมั่นคงยิ่งขึ้น แต่ซินแสหมิงก็ถือว่าในสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์แห่งความโชคดีในเรื่องของการเงินหรือการติดต่อประสานงานในทุกๆรูปแบบนะครับ จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในเรื่องของการเงินการทอง มีเงินพิเศษเข้ามา มีโชคดีในเรื่องของการเงินเข้ามา วันจันทร์นะครับ วันหนึ่งถือว่าเป็นวันที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ วันพุธ พฤหัสขยับดีขึ้น แล้วช่วงปลายสัปดาห์ก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์นั้นการเงินการทองถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียว ฉะนั้นจึงเป็นบทสรุปตามรอบวงโคจรแห่งดวงดาวแบบฉบับของซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทยต้องถือว่าสัปดาห์หน้านี้ชาวกุมนั้นดวงดีไม่น้อยเลย นะครับ ฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามถือว่าจะมีความสำเร็จ มีคนให้การสนับสนุน มีช่องทางแล้วก็โอกาสหรือว่าลู่ทางที่ดีเข้ามานะครับ แต่แต่สิ่งที่ต้องระวังก็มีนะครับ อย่าลืมว่าดาวถึงสามดวงโคจรอยู่ในเรือนวินาศ ชาวกุมต้องระมัดระวังความรู้สึกความคิดหรือแม้แต่คำพูดของตัวเอง ชาวกุมอาจจะจิตตกได้ง่าย หรือบางครั้งอารมณ์แปรปรวนครับ เช้าอย่างเย็นอย่างเอาแน่เอานอนไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ตัวของชาวลัคนาราศีกุมเองจะต้อง control ตัวเองอยู่ไม่น้อยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับ ภาพโดยรวมๆของชาวลัคนาราศีกุม ดาวพฤหัสยังคงทับลัคนาอยู่โยกกับดาวมฤตยู คุณน่าจะมีโชคดี จากงานที่ติดต่อประสานกันจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กหรืองานด้านออนไลน์ หรือน่าจะมี plan งานบางอย่างที่คุณเอง plan ไว้แล้วมีโอกาสจะหยิบยกเอามาทำให้มันสำเร็จได้ไม่ยากนะครับ ในสัปดาห์หน้านี้เป็นช่วงที่คุณมี ไอเดียอะไรต่างๆที่ดีไม่น้อยทีเดียว ส่วนในเรื่องของความรักนะครับดาวเจ้าเรือนความรักได้โคจรเข้าเรือนวินาศแปลความหมายได้สองอย่างคือคู่อาจจะต้องเดินทาง นะครับหรือว่าเรากับคู่ครองอาจจะต้องใช้คำพูดคำจาหรือการเจรจาเรื่องต่างที่ดีที่เหมาะสมนิดนึงอย่าไปสร้างเงื่อนไขให้เกิดความขัดแย้งหรืออารมณ์อารมณ์เสียใส่กันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขัดลาภครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ในเรือนวินาศ แต่ก็ไปอยู่กับเสาซึ่งเสาเป็นเกษตรเออมันหมายถึงลาภผลลับๆแต่ถ้ามีปากเสียงมีความขัดแย้งลาภผลมันก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือจะไม่ได้อะไรอย่างนี้แหละฉะนั้นพยายามนะครับมองไปที่เรื่องของเงินหรือสิ่งที่มันจะมีจะได้ไว้ก่อนไอ้เรื่องหงุดหงิดอารมณ์เสียบางอย่างปล่อยได้ก็ควรที่จะปล่อยไปทำได้ดังนี้แล้วเดี๋ยวโชคลาภจะเข้ามาและความรักก็จะไม่ให้มีเรื่องจะไม่มีเรื่องขัดแย้งด้วยนะครับส่วนคนที่ยังโสดมีโอกาสจะพบรักแบบลับๆพบรักจากโซเชียลหรือว่ามาเจอกันแบบไม่เปิดเผยนะครับ อาจจะถูกอกถูกใจกันแต่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าทั้งสองคนนั้นเปิดเผยไม่ได้ก็เป็นไปได้เช่นกันก็ขอให้โชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี